ก็สวัสดีคนดูทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีสานพาจ้วงครับผมสโลแกนยอมตัวแตกก็แตกเลยจ้วงไปลองจ้วงครับผม เกิดวันนี้ผมพายุเข้านะผมนะ ฝนตกแต่กลางคืนผมนะแบบฝนตกทั้งคืนน่ะน้ำแบบเยอะมากที่เนี้ยได้ปลาผมนะ พ่อได้ปลาเป็นปลานกเขา ใช่ป่ะผมว่า เป็นปลานกเขานะเดี๋ยวจะลาบให้พ่อกินนะวันนี้ผมนะ มีคนไซส์ประมาณ ครึ่งโลนะไซส์นี้ ใหญ่เหมือนกันคนนะครึ่งโลผม มาคนเดี๋ยวเราจะ เราจะหั่นจะฝานี่ใส่นี่นะคนนะ มาคนเราจะหั่น ไม่จะหั่นเลยนะ เนี่ย เกล็ดทอดแล้วเกล็ดทอดแล้วเกล็ดทอดแล้ว หั่นก่อนทุกคนหั่นก่อนเฮ้ย ไหนก่อน หั่นก่อนหั่นก่อน แล่ปลาผมจะเป็นลาบนะ นี่ทุกคน นี่นะ นี่ ใส่ก่อน ไม่เคยแล่นะครั้งแรกที่แล่เนี่ย เน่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  นี่ทุกคน นี่ครับผมเดี๋ยวจะไป หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็สับทุกคนนะเนี่ย อันนี้เป็นต้มดีกว่าทุกคนไปต้มแล้วเนาะ เนี่ยไปต้มทุกคนต้มดีกว่า โอเคทุกคนเนี่ยเราจะขออนุญาตไปหั่นก่อนทุกคนนะ เจอกันครับผม ลาบ โอเคทุกคนเราจะหั่นนะได้แล้วนะเนื้อปลาเนี่ย เป็นสองชิ้นนะตัวหนึ่งของนะเนี่ย เนี่ยเนี่ย เราจะหั่นคนนะหั่นแล้วจะจะสับนะคนนะ โหเนื้อปลาสดมากคนนะ ลาบแบบน่าจะอร่อยลาบคนนะ ปลาเนี่ยค่อนข้างมีกระดูกเยอะคนนะกระดูกโคตรเยอะปลาเนี่ยค่อนข้างมีเยอะผมนะแต่สับให้ละเอียดตรงคนนะ เนี่ยแบบนี้หั่นไปเลยวันนะ ก็วันนี้ฝนตกแบบทั้งวันทั้งคืนนะแต่มันไม่ค่อยแรงนะเป็นฝนตกแบบ บิดกระปอยเลยนะ <coughs> นี่หั่นแบบนี้นะ ก็หั่นเรื่อยๆคนนะแล้วก็จะไปสับคนนะนี่ เนี่ย ดูเลยทุกคน นี่หั่นนู้นนะ ก็ช่วงนี้อาจจะลงคลิปเรื่อยๆผมนะประมาณบ่ายสาม บ่ายสามบ่ายสองเวลานี้ทุกคนนะลงเรื่อยๆนะ ผมเมื่อคืนแบบตอนนี้ครับสุรินทร์หนาวอากาศหนาวมากครับเป็นอากาศหนาวมากคน อ่า ก็ เขาบอกว่าฝนตก หกสิบสองจังหวัดทั่วประเทศไทยผมนะ ภาคอีสานน่าจะจัดทุกจังหวัดภาคอีสานผมนะ ก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองผมนะดูแลด้วยว่าเอ้ยฝนตกก็กางร่มใส่เสื้อกันนงกันหนาวนะ ช่วงนี้แบบโอ้ผมเป็นไข้เยอะมากผมนะ ตั้งแต่โควิดมาคนโอ้โหประเทศไทยเรา ไม่รู้เจออะไรต่างๆนานานะโควิดโอ้ บางทีพี่น้องเราทำงานตามโรงงโรงงาน ถูกปิดหมดหมดนะ ทำไมอ่ะพวกเขาจากโควิดนะโอ้ทุกคน โอ้หั่นเสร็จแล้วทุกคนนะเนี่ย โอเคทุกคนนี่หั่นเสร็จแล้วนะ โอเคแล้วเราจะสับทุกคนนะเราจะสับอีกทีโอเคทุกคนเราจะสับแล้วคนนะ จะสับจะสับทุกคน จะได้ เฮ้ยเธอคือ สับให้มันละเอียดทุกคนนะ คือมีดไม่เท่ากันผมมา สับไม่ต้องละเอียดมากนะให้แบบเป็นชิ้นๆแบบ ก้างให้ดูโอ้โหเนี่ย โอเคทุกคน ได้แล้วผมนะ เดี๋ยวจะไปลาบกันคุณนะไปเจอกัน โอเคใส่จาน นี่ก่อน เรียบร้อย อันนี้เราก็เอาเนื้อปลาที่เราสับเมื่อกี้กันมารวนใส่รากผักชี ใส่ น้ำปลาใส่รสดีเนื้อรวนให้สุกผมนะ เราจะไปลาบคุณ เนี่ยรวนรวน เป็นเตาถ่านนะครับผมใช้เป็นเตาถ่านนะครับผม เนี่ยคนรวนไปเลยเนี่ยรวนให้สุกผม เราจะไปลาบแล้วทุกคนนะ นี่ คือแบบรวนแบบให้มันสุกๆคนนะแล้วก็จะไปลาบแบบใส่ ข้าวคั่วหอมๆคนนะลาบปลาสดๆจากห้วยคนนะ คือแบบได้สดๆสดๆจริงๆนะเรามาแบบทำเลยผมนะสดๆจริงๆผมนะ ครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็รวนแบบพอสุกแล้วผมนะสุกแล้วผมนะยกขึ้น มานี่นะ <coughs> นี่ทุกคนสุกแล้วนะ โอ้ร้อนมากทุกคนโคตรจะร้อนเลย อืม อืม นี่คน เราจะพักให้หายร้อนแล้วจะแบบ นี่คน หอมมากกว่านั้นดูเลยใส่ตะไคร้ด้วย อืม โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนทำผมแล้วจะปรุงผมปรุงเสร็จแล้วนะผมใส่ข้าวคั่วใส่ อ่ามะนาวใส่พริกใส่เกลือใส่น้ำปลาทีนี้ผมนะ ลาบผม ลาบปลาสดๆจากห้วยผมนะ พร้อมเสิร์ฟครับผม เนี่ย